เอาละครับตอนนี้เรากลับมาเจอกันอีกวันหนึ่งนะครับกับสองหนุ่มรูปหล่อของเราวันนี้จะเป็นวันตัดสินแล้วว่าใครจะได้รางวัลกลับบ้านไปแนะนำกันอีกทีหนึ่งฝั่งนี้ชื่ออะไรครับ น้องอะไรครับ
น้องธนวิน
อ่าธนวินนะฮะโพนิมิตนะฮะหรือชื่อเล่นว่า
อีกครับ
เนินพีแกแม้ที่อย่างนี้เสียงเบาเลยนะครับเมื่อกี้ยังไม่ถ่ายเสียงดังลั่นเลยนะครับแหมฝั่งนี้ชื่ออะไรครับ
พ่อครับ
ชื่อพอชื่อเด็กชาย
กันน้ำพงครับ
การณพงศ์โพนิมิตนะครับชื่อน้องพอสใช่ไหมครับวันนี้พร้อมเล่นเกมไหมครับ พร้อมนะครับเอาล่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมกันสนุกสนานแต่ก่อนจะเล่นเกมมาเจอกับพี่เลี้ยงแต่ละทีมกันก่อนดีกว่าอ้าวเชิญพี่เลี้ยงหน่อยมา พี่เลี้ยงมาแล้วนี่โอ้โหดูพี่เลี้ยงนี่แกสองคนแต่งตัวเป็นอะไรมาเนี่ยฮะ
หนูเป็นกมินกุมารค่ะพี่ตี
โกมินกุมาร
เป็นฮีโร่ไทยในตำนานค่ะ
อ๋อ อ๋อนี่เป็นฮีโร่ในตำนานวันนี้จะมาอยู่คู่กับ
น้องพีทค่ะในชื่อทีมโกมินกุมารค่ะ
น้องพีทนะ โกมินกุมารชอบไหมชอบไหมข้างหลังโกมินชอบไหม <laughs> มาดูฝั่งนี้บ้างนี่คนนี้ใคร
โหพี่ตีถือขวานมาขนาดนี้ต้องเป็นขวานฟ้าหน้าดำดิคะ
แต่หน้าแกขาวโบ๊ะมากเลยนะไม่ได้ดำเลยเลย
เป็นฮีโร่เลยนะพี่ตี
อ๋อตอนนี้ขวานฟ้าศัลยกรรมได้แล้วนะฮะก็เลย่แบบว่าหน้าขาวใช้คอลลาเจนแล้ววันนี้จะมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับ
ใช ให้กับน้องพอสค่ะ
น้องพอสสวยไหมสวยไหมน้องพอสสวยไหม หันไปดูก่อนสิหันไปดูก่อนหันไปดูก่อนสวยไหมดูหน้าดูหน้าดูหน้า ดูในดูในจอสวยไหมดูในจอสวยไหมสวยไหมชอบไหมชอบไหม ดี เอาละเดี๋ยววันนี้เรามีเกมให้ร่วมสนุกกันนะครับโดยแต่ละทีมเนี่ยจะต้องเอาชนะให้ได้เกมนี้ชื่อว่าลูกปิงปองมา
ลูกปิงปอง
โยนลูกปิงปองใส่ตะกร้าแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ให้เล่นนะครับเราจะไปดูคำถามสติแตกกันก่อนเลยเดี๋ยวกลับมาเล่นเกมดูสิครับว่าใครจะได้คะแนนมากที่สุดนะครับไปดูคำถามนะครับ ขอน้องๆนะครับวาดภาพระบายสีนะครับเขียนบรรยายมาในหัวข้อนะครับให้น้องๆลองจินตนาการว่ามนุษย์ต่างดาวมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับวาดรูปแล้วก็ระบายสีเข้ามาเลยตุ๊กตาแมวสาคูนะครับจากเรนฟลาเวอร์
โอ้ก็ตามแม่สักคืออีกแล้ว
รออยู่นะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังมี หนังสือการ์ตูนโดเรมอนกู้ภัยแผ่นดินไหวจากสำนักพิมพ์นานมีบุ๊กนะครับดีวีดีหนังการ์ตูนเรื่องบ้านมิกกี้แสนสนุกตอนท่องโลกท่องโลกไปกับบ้านแสนสนุกนะครับ แล้วก็ยังมีชุดสีสเตลเลอร์รวมไปถึงของที่ระลึกจากโกเบอร์อาร์ตนะครับ เอาละครับกลับเข้ามาสู่รายการของเราหลังจากคำถามสติแตกอย่าลืมนะครับส่งมาร่วมสนุกได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้นะครับเราก็จะมา
อ้าว พลิกฝั่งนี้วัดฝั่งนี้
ดูกันว่าน้องๆเนี่ยส่งกันเข้ามาเยอะหรือเปล่านะฮะส่วนตอนนี้น้องพีทกับน้องพอสเนี่ยนะครับพร้อมแล้วแต่ว่าวันนี้น้องพีทเนี่ยอายุมากกว่าน้องพอสหนึ่งขวบเราก็เลยต่อให้น้องพอสเนี่ยหนึ่งลูกนะครับมีมากกว่าในตะกร้าใน
อ่าเย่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 
ภาชนะเนี่ยมีอยู่หกลูกด้วยกัน
พี่ดิว่าจะ
ส่วนน้องพีทมีห้าลูกครับ ว่าไงครับ อ๋อพร้อมแล้วใช่ไหมอ้าวกติกาง่ายๆนะครับเราจะให้ทั้งสองท่านเนี่ยโยนลูกปิงปองกลับหลังไปใส่ตะกร้าของพี่เลี้ยงให้ได้นะครับใครได้มากกว่ากันในตะกร้าคนนั้นจะเป็นฝ่ายชนะแต่ว่าน้องพอสจะมีโอกาสโยนก่อนในลูกแรกนะครับพร้อมนะครับเตรียมตัวลูกแรกพอสหนึ่งหันหน้าหันหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่าให้เดี๋ยวก่อนดิ เดี๋ยวก่อน นี่หันหลังนี่หันหลังนี่หันนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้หันมาตรงนี้อ่า พร้อมนะถือดีๆถือดีๆพร้อมแล้วลูกแรกน้องพอสโยนก่อนเลย
เราเลยกันเลย
อ่าโยนโยนโยนกลับหลังเลย
เลยกับเราเลย
อ่าโยน เห็นไหมเห็นตะกร้าเขียวไหมตะกร้าเขียวเห็นไหม เอาหนึ่งฮึบโอ้ยไม่ลงครับเอาน้องพีคโยนครับ
ไปเลิก
น้องพีคนั่ง เอาโยน ฮึบไม่ลงครับเอาโยนพร้อมกันเลยมาใครลงก่อน อ่าฮึบโอ้โหแรงเหลือเกินไม่ลงครับเอาโยนต่อโยนต่อเร็ว
อ่าอ่า
เอาโยน ฮึบโอ้โหแรงไปหน่อยครับเฮ้ยโอ้โหแรงเหลือเกิน เอาอีกทีนึงลูกสุดท้าย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยโอ้ยเกือบลง เฮ้ยไม่ลง โยนแรงกว่านี้นะเอาน้องพีคมีโอกาสลูกนึงครับ
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยโอ้โหหมดแล้วเป็นนั้นว่าสองคนนะครับเกมนี้ไม่ได้สักคะแนนเอาไข่ไปคนละใบนะครับเอาไข่ไปคนละใบเดี๋ยวมาลุ้นกันเกมหน้าดีกว่าว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับกับเกมต่อไปติดตามช่วงหน้าครับเกมเสื้อมหัศจรรย์
ดี
เมื่อสักครู่ยังไม่ได้คะแนนเลยดูการ์ตูนจบเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราจะมาแข่งขันกันอีกเกมหนึ่งสู้ไหม
เออ
สู้ไหม
สู้
สู้นะครับแต่ก่อนจะสู้กันเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูคำถามสติแตกกันก่อนนะครับ
โอ้โหสติ
ให้น้องๆวาดภาพระบายสีนะครับเขียนบรรยายมาหัวข้อคือน้องๆลองจินตนาการว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับวาดรูประบายสีส่งเข้ามาเลยนะฮะ เรามีของรางวัลรออยู่นะครับเป็นตุ๊กตาแมวสาคูจากเรนฟลาเวอร์มอบให้เลยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีนี่เลยหนังสือการ์ตูนโดเรมอนกู้ภัยแผ่นดินไหวจากสำนักพิมพ์นันมีบุ๊คครับดีวีดีหนังการ์ตูนเลือดบ้านมิกกี้แสนสนุกตอนท่องโลกไปกับบ้านแสนสนุกนะครับ สีสเตตเลอร์มอบให้เลยระบายสีกล่องใหญ่เลยนะครับแล้วก็มีของที่ระลึกจากโกเบอร์อาร์ตเพราะฉะนั้นน้องคนไหนวาดรูปเป็นรีบส่งเข้ามาเลยนะครับส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้นะครับเราก็ยินดีรับเลยเราอยู่ชั้นสิบ
ดินดีเลิศเล
อาคารทิปโก้นะครับรายการเดะเดะเฮ้ยนะครับนี่ตอนนี้สองหนุ่มพร้อมยัง
ย
พร้อมแล้วอ้าววันนี้พี่ติอ้วนมีหุ่นยนต์มาด้วยนะครับอ่ะพร้อมแล้วพบกับหุ่นยนต์ของเรากับพี่เลี้ยง แปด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 ปึ๊บนี่หุ่นยนต์เมย์กับพี่เลี้ยงขวานฟ้าหน้าดำและโกมินกุมารทองเกมต่อไปนี้นะครับเขาเรียกว่าเกมเสื้อมหัศจรรย์โดยเราได้น้องพีทกับน้องพอสเนี่ยนะครับ ติดกระดุมเสื้อเสร็จแล้วไปแขวนที่หุ่นยนต์นะครับโดยเราจะแขวนเสื้อไว้ที่หุ่นยนต์ให้ก่อนนะครับแต่ว่าน้องพอสเนี่ยตัวเล็กเราจะต่อให้เสื้อที่ติดกระดุมแล้วหนึ่งเม็ดส่วนน้องพีทจะต้องติดกระดุมเองนะครับมีเวลาให้สองนาทีใครทำได้มากกว่ากันคนนั้นชนะเข้ารอบไปเลยรับของรางวัลส่วนใครแพ้ถูกเต้นระบำชาวเกาะ
ว่า
โอเคไหม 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 โอเคนะพร้อมแล้วอ้าวพี่เลี้ยงหุ่นยนต์กลางแขนอืดอาดอืดอาด แขวนเสื้อ เอาละพี่เลี้ยงแขวนเสื้อนะครับ ส่วนของน้องพีเนี่ยจะไม่ติดกระดุมเลยตึ๊บ ตึ๊บอ้าวส่วนของน้องพอสเนี่ยจะติดให้แล้วหนึ่งเม็ดนะฮะต่อให้ในฐานะอายุน้อยกว่าถ้าพร้อมแล้วติดกระดุมมาแล้วเวลาไปแล้วสองนาทีครับตึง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 ใครติดได้มากกว่ากัน
ใช้ได้
เอาแล้ว โอ้โห นี่ไงใส่เข้าไปในรูนี้ลูก เนี่ยเนี่ยเนี่ยรูนี้รูนี้อยู่เนี่ย เนี่ยรูอยู่ไหน รูอยู่ไหนหารูก่อน เดี๋ยวหารูก่อนรูอยู่ไหนนี่รูอยู่นี่ไงนี่ไง
น้องพอสจะพวกกระป๋อง
นี่ไงใส่ ใส่เข้าไปในรูเร็วเนี่ยใส่เข้าไปในรูเร็ว
อีกแล้วแหละ
เร็ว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 อุ้ยพีทติดแล้วพีทติดแล้วอันนึงแล้ว ไหนดูนะน้องพีทบ้างสิโอ้โหน้องพีทติดเม็ดที่สองแล้วเร็วเร็วใส่เข้าไปในรูเร็ว เอาละ หมดเวลา น้องพอสยังติดไม่ได้เลยโอ้ติดได้ด้วยติดได้หนึ่งเม็ดนะฮะติดได้หนึ่งเม็ดไหนมาดูทางน้องพีทบ้าง
ติดได้หนึ่งเม็ด
ไหนขอดูทางน้องพีทหน่อยน้องพีทได้ไหมไหนดูสิ
กระดุมมีดแอร์ที่รูไม่มี
อ้าว อ๋อที่รูไม่มีเพราะเขาติดผิดเม็ดครับ เขาติดกระดุมผิดเม็ดนะครับนี่รูมันอยู่ข้างบนนี่ลูกอีกอันหนึ่งนี่ หนูติดผิดเม็ดปรากฏว่าน้องพอสนะครับติดได้สองเม็ดเป็นฝ่ายชนะนะครับเย้ อ่ะหันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้เพราะว่าน้องพีเนี่ยติดผิดเม็ดอ่ะแพ้เลยแพ้อ่ะแพ้อ่ะพร้อมนะระบำชาวเกาะนะหนึ่งสองสามอ้าวเลิงระบำชาวเกาะสายเอวสายเอว
อ่า
ไพเราะสนอจับใจสายเอาเท้าสายเอวเท้าสายเอว
รำระบำชาวเกาะ
อ้าว เลิงระบำชาวเกาะ
ไพเราะสนอจับใจ
สายเอวเลยสายเอวไพเราะสนอจับใจ
เสียงน้ำหลั่งไหล
สายน้ำหลั่งไหล
เสียงน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่น
สายน้ำหลั่งไหลกระเทาะอาดทรายดังชึ่งชึ่งเทาะอาดทรายดังชึ่งชึ่ง
กระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น
นี่มาแล้ว อ้าว
รำระบำชาวเกาะ ไพเราะสนอจับใจ เสียงน้ำหลั่งไหล เสียงน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น
ท่าอะไรเนี่ยท่าเนี่ย ท่าอะไรของน้องพีทเนี่ย ดึง ดึงแต่ไม่เป็นไรนะครับสองหนุ่มรูปหล่อนะครับมาร่วมสนุกกับเราวันนี้เราก็มีของรางวัลมอบให้แล้วทั้งสองท่านเลยนี่เขาจองกันไว้แล้ว น้องพอดรถกระบะสีเหลืองอ่ะรับไปเลยเอาแตะเลยแตะเย่แตะตรงนี้ตรงนี้เออส่วนน้องพีนะครับรถกระบะสีเงินอ้าวรับไปเลยเย่
รำระบำชาวเกาะ
ขอบคุณมากนะคะเอาวางเมื่อกี้วางเมื่อกี้ เอาละครับ วันนี้ก็สนุกสนานกับน้องสองคนไปขอบคุณที่มาร่วมรายการกับเรามากนะครับขอบคุณพี่เลี้ยงด้วยนะครับสามคนนะครับ ถ้าเกิดน้องๆอยากจะมาร่วมสนุกมาได้เลย แล้ววันนี้นะครับขอบคุณชุดว่ายน้ำจาก ELLE มากเลยนะครับ ที่ร่วมสนุกแล้วก็ให้ของรางวัลกับน้องๆด้วยนะครับ เวลาหมดแล้ว แล้วเจอกันใหม่กับน้องคนต่อไปในรายการเดะเดะเฮ่ยนะครับอ่ะบ๊ายบายสวัสดีนะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย